สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ชาวฟิลิปปินส์และชาวอินโดนีเซีย หลังทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเยอรมนี ณ เมืองลูดซ์ ประเทศโปแลนด์ ถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันไป 0-3 เซต ด้วยคะแนน 22-25 22-25 และ 20-25 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป วันที่ 17 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ทีมชาติสหรัฐอเมริกาพบกับทีมชาติไทย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ชาวฟิลิปปินส์และชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันก่อนเลยนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า บอลแรกไม่มา มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะเยอรมนี คนไทยคงจะต้องร้องไห้อีกครั้ง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เป็นการต่อสู้ที่น่าเกลียดจริงๆ ดูเหมือนไทยจะไม่อยากไปแข่งขันโอลิมปิกส์ น่าจะเป็นทีมฟิลิปปินส์ที่ได้ไปอยู่ที่นั่น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความฝันโอลิมปิกของทีมสาวไทยยังคงยากที่จะเข้าใจ เฮ้ย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะเยอรมนีได้ แต่พวกเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะสหรัฐหรือว่าโปแลนด์ได้ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โอลิมปิกสำหรับประเทศไทยถือเป็นเรื่องที่ยากมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ นุสราไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า น่าเสียดายจัง ถึงแม้ว่านุสราจะกลับมาแล้ว แต่มันก็ยังคงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะไล่ตามทัน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับทีมไทย เพราะว่าพวกเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับอิตาลี โปแลนด์ และ USA คู่ต่อสู้ของพวกเขาในกลุ่ม C ถือว่าหนักมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเล่นเหมือนกับว่า ไม่มี passion ในการแข่งขัน และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายกล่าวว่า สำหรับฉัน ฉันคิดว่า เหตุผลที่ทีมไทยพ่ายแพ้ในวันนี้ เป็นเพราะว่า ทีมเยอรมนี รู้จุดอ่อนและวิธีการเล่นของพวกเขาแล้ว และจุดแข็งของพวกเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมบล็อก ฉันคิดว่า นั่นคือสิ่งที่ทีมไทยต้องดำเนินการแก้ไข แต่การได้4คะแนนจากการบล็อก ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ฉันคิดว่า พวกเขาต้องกระตุ้นตัวเองให้มากกว่านี้ แค่ทำในสิ่งที่พวกเขาเคยทำได้ ในรายการชิงแชมป์เอเชีย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันไป 0-3 เซต ในศึกโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทย สามารถเอาชนะได้เฉพาะทีมจากเอเชียเท่านั้น แต่พอเจอทีมจากยุโรป พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไง ถึงแม้ว่าไทยจะเอาชนะทีม 2 ของจีนและญี่ปุ่นมาได้ แต่ทีม 1 พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะได้ มุมมองท่านต่อมาครับ พรพันธ์สุดยอดมาก แต่บอลแรกก็พังมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เหมือนกับเวียดนามแข่งกับไทยเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สไตล์การเล่นของทีมไทยหลังจากปี 2022 ถูกจับทางได้หมดแล้ว ดังนั้น พวกเขาจึงไม่ถูกทีมไทยหลอกได้อีกต่อไป ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แชมป์อาเซียน พ่ายแพ้ให้กับเยอรมนีไปอย่างรวดเร็ว เส้นทางไปโอลิมปิกส์ มันเต็มไปด้วยอุปสรรค คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยได้มาแข่งขันที่นี่ ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว จะไปด่าทีมไทยทำไม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โอ้พระเจ้า มันเกิดอะไรขึ้นกับราชินีแห่งเอเชีย จงอย่ายอมแพ้ และสู้ๆนะไทยแลนด์ แล้วพบกันใหม่ในโอลิมปิก 2028 มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติไทยเล่นได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว แพ้ไปแบบสูสี ห่างแค่ 3 แต้ม ให้กับทีมที่แข็งแกร่งและมีความสามารถอย่างเยอรมนี ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แพ้ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทุกครั้งที่ดูทีมไทยเล่น สิ่งที่ฉันเกลียดมากที่สุดก็คือโค้ช ไม่เห็นมีแท็กติกอะไรเลย นอกจากทำในสิ่งที่สับสนและน่าขันอยู่ตลอดเวลา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เมื่อไม่กี่ปีก่อน เยอรมนีและไทยถือว่าใกล้เคียงกัน ย้อนกลับไปตอนยุค6เซียน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เยอรมนีจะเอาชนะทีมไทยได้ แต่เมื่อ 1-2 ปีที่ผ่านมา เยอรมนีกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ท่านมาครับ โอลิมปิก 2012 ด่าญี่ปุ่น เพราะว่าญี่ปุ่นส่งทีมสำรองไปแข่งขันกับเซอร์เบีย และปล่อยให้เซอร์เบียชนะ 3-2 เซต จนทำให้ทีมไทยเสียตั๋วทางอ้อม โอลิมปิก 2016 ด่ากรรมการ เพราะว่ากรรมการเข้าข้างญี่ปุ่นทำให้ทีมไทยเสียตั๋วเข้ารอบ แต่ถึงทีมไทยจะชนะ ก็คงจะไม่สามารถไปแข่งขันโอลิมปิกได้ เพราะว่าทีมญี่ปุ่นเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้ในนัดสุดท้ายทำให้เนเธอร์แลนด์และญี่ปุ่นจูงมือกันเข้ารอบอย่างมีความสุข โอลิมปิก 2020 ก็ด่าทีมเกาหลีใต้ เพราะว่าเกาหลีใต้อ่อนข้อให้กับรัสเซีย เมื่อเกาหลีใต้ขึ้นนำรัสเซีย 2-0 เซต และในเซตที่ 3 ก็นำ 22-18 แต่กลับแพ้ไป 2-3 เซต ถ้าหากโอลิมปิก 2024 ไม่ได้ตั๋วอีก จะโทษใครอีกล่ะ หรือว่าโทษฮันน่าออตมัน เพราะว่าตอนที่มีออตมัน ไทยแพ้ไป 1-3 เซตใน VNL แต่ตอนที่ไม่มีออตมัน ไทยกลับแพ้ 0-3 เซต มันเป็นเรื่องที่น่าอนาถอย่างยิ่ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แพ้ไปแบบสูสีขนาดนี้ ถือว่าทีมไทยแข็งแกร่งเลยทีเดียว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เป็นแชมป์เอเชีย แต่แพ้ให้กับทีมอันดับ 12 ของยุโรป ถือว่าแข็งแกร่งเหรอ แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า รูปร่างของทีมยุโรป ถือว่าได้เปรียบกว่ามาก แต่ความพ่ายแพ้มันเป็นเรื่องปกตินะ แต่แพ้แบบคะแนนใกล้เคียงกันในแต่ละเซตก็ถือว่าเก่งแล้ว และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย แพ้เยอรมนีไป 0-3 เซต แต่เมื่อดูจากการได้คะแนนที่ช่องว่างไม่แตกต่างกันมากแล้ว แสดงให้เห็นว่า ทีมไทยยังคงมีความกล้าหาญในการแข่งขันกับทีมที่แข็งแกร่งระดับโลก สมกับเป็นตัวแทนของภูมิภาคจริงๆ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกันบ้างนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า จีนและญี่ปุ่นฉลาด ส่วนไทยใช้ชุดฟูลทีมในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ฉันขอให้คุณโชคดีนะ มุมมองท่านต่อมาครับ 2 ทีม ที่จะได้ไปปารีสในกลุ่มนี้ก็คือ อิตาลี และสหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า middle blocker ของเยอรมันสุดยอดมากเลยในวันนี้ แข็งแกร่งมาก ชัชชุออน รักษาสปิริตเอาไว้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันนึกว่าจะคู่คี่สูสี หรืออย่างน้อย ทีมไทยก็น่าจะได้สัก1เซต แต่กลายเป็นแพ้3เซตรวดเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แต่คะแนนก็เกิน20คะแนนทุกเซตนะ ลองคิดดูสิว่า ถ้าหากคู่ต่อสู้คืออินโดนีเซียจะเป็นยังไง <laughs> แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า นั่นไม่ใช่ประเด็น จริงๆแล้ว ฉันแค่หวังว่าทีมไทยจะสามารถเอาชนะได้สักเซต ไม่ได้พูดเกี่ยวกับสกอร์เกิน20คะแนนเลย คุณตื่นไปล้างหน้าก่อนเถอะ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ในใจเขาคงจะคิดว่า ทีมไทยเป็นทีมที่แย่ แต่พอได้เกิน20คะแนน ก็รู้สึกว้าวก็แค่นั้น ส่วนความคาดหวังของผมก็คือ ทีมไทยจะสามารถสู้ได้อย่างสูสี หรือชนะ แต่กลับพ่ายแพ้ จากนั้นเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ใช่แล้ว ดูเหมือนเขา จะไม่เข้าใจคอมเมนต์ของฉันนะ ใช่ ทั้งที่ไทย ก็เคยเอาชนะทีมจากยุโรปและจีนมาได้แล้วหลายครั้งใน VNL ก็ตาม ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองว่า แชมป์เอเชีย แต่แพ้ไป0-3 เซต คอมเมนต์ท่านมาครับ บางทีทีมไทย อาจจะเครื่องยังไม่ร้อน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ถึงแม้ว่าเยอรมนี จะไม่มีฮันน่าออตมันก็ตาม มุมมองท่านต่อมาครับ ถึงจะไม่มีออตมัน แต่ฟอร์มการเล่นก็ยังโอเค แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือ ตำแหน่ง middle blocker คือผู้ทำคะแนนสูงสุด <laughs> และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าหาก middle blocker วิ่งเร็วและกระโดดสูง เธอก็จะทำคะแนนได้แน่นอน เพราะว่าเธออยู่ใกล้กับมือเซต ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page SMM Volleyball และ www.volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ชาวฟิลิปปินส์และชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่ทีมชาติไทย พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันไป 0-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ